สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งครับกับชายอัครรัตน์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลงสินค้าใน Lazada นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การลงสินค้านะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ 1 เราต้องเตรียมรูปของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวที่เราจะลงนะครับ2เราต้องเตรียมข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เราจะลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะมาทำการลงใน ร้าน Lazada ได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปพบกับวิธีการลงร้าน Lazada ได้เลยนะครับ เราไปพบกันเลยนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกทุกๆท่านนะครับ ว่าวิธีการลงร้าน Lazada นะครับทำอย่างไรนะครับ เอาละวันนี้ข้าวเราเข้าไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเข้าร้าน Lazada เราได้เลยนะครับ ร้าน Lazada เรานะครับ เราเข้าร้านปกตินะครับ เหมือนทุกๆเหมือนกับที่เราเปิดร้านมา พอมันขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาตรงคำว่าสินค้านะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ ในตลอดอายุการ ที่เราจะทำ Lazada เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมืออยู่ซ้ายมือเนี่ยทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จำเป็นเราจะต้องใช้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เรามาใช้หนึ่งเครื่องมือคือเครื่องมือคำว่าเพิ่มสินค้านะครับ เราก็มาคลิกตรงคำว่าสินค้า มันจะมีคำว่าจัดการสินค้าแล้วก็เพิ่มสินค้า วันนี้เรามาดูเครื่องมือตรงที่เพิ่มสินค้านะครับ เราก็คลิกตรงเพิ่มสินค้า เขาก็จะขึ้นหน้าใหม่มาหน้าถัดมาให้เรานะครับ ซึ่งหน้าถัดมาให้เรา เราก็จะ คลิกเพิ่มรูปนะครับ ช่องตรงนี้คือเป็นการเพิ่มรูปนะครับ วิธีการเพิ่มรูปเราเตรียมรูปอย่างผมนะครับ เตรียมรูปไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเลือกรูปทั้งหมด 8 รูปรวมทั้งรูปอย.แล้วก็รูป บัตร e-business ซึ่งเป็นบัตรตัวแทนจำหน่ายของกิฟฟรีนนะครับผมก็เลือกรูปที่1นะครับ ผมจะเลือกทีเดียว 8 รูปเลยนะครับ รูปที่ 2 รูปที่3นะครับ รูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 6 รูปที่ 7 รูปที่ 8 นะครับอ้าว เดี๋ยวสักครู่นะครับ รูปที่1ผมก็กดมา2 3นะครับ4 5 6นะครับ เอาละผมเลือกไปนะครับ ทั้งหมด 8 รูปเดี๋ยวเราไป จัดสรรได้นะครับว่ารูปไหน เราจะอยู่ตรงไหนนะครับ สักครู่นะครับ รูปไหนเราอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ถือว่า เมื่อกี้นี้มันโหลดซ้ำมานะครับ เมื่อกี้โหลดซ้ำมาเขาก็จะขึ้นมาว่าซ้ำเราก็กดโอเคลบไปนะครับเขาก็จะลบไปให้เราโดยอัตโนมัติ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ มาลงรูปเกี่ยวกับโปรตีนวีแกนของกิฟฟารีนที่โปรตีนสกัดมาจากพืชนะครับ เพราะฉะนั้นเอาละวันนี้ผมจะขออนุญาตเอารูปไหนออกเนาะผมขออนุญาตเอารูป นี้ออกนะครับ เพราะว่ารูปแรกผมนะครับเขาจะได้8รูปนะครับ ผมจะใช้รูปนี้เป็นรูปแรกนะครับ พอได้เสร็จแล้วครบ8รูปเรียบร้อยนะครับ ครบ8รูปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมก็จะขยับนะครับ ขยับเมาส์มาตรงช่องของรูปนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกนี้เราก็สลับรูปได้เลยนะครับ สลับรูปได้เลยนะครับ อันนี้รูป ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้รูปบัตร e-business ผมนะครับ e-business ผมไว้หลังสุดนะครับ แล้วก็รูปอย.นะครับ ผมก็จะมาไว้ตรงนี้นะครับ รูปอย.นะครับ ก็สลับไป โอเค ถือว่าโอเคละตรงนี้นะครับ ผมก็ได้จัดแต่งจัดเรียงรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามความต้องการของเราครับ สินค้าแต่ผลิตภัณฑ์เราสามารถจัดเรียงรูปให้มันดูสวยงาม หรือดูต่อเนื่อง หรือวิธีการปิดนะครับเขาเรียกว่าปิด การขายให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นของขั้นตอนของการที่ เราจะตั้งชื่อสินค้าของเรา การตั้งชื่อสินค้านะครับ เราจำเป็นจะต้องตั้งชื่อที่คิดว่าลูกค้านะครับ search หา นะครับ search หา สินค้าของเรานะครับ ซึ่งสินค้าเรานะครับ ตั้งชื่อเราเป็นคนซื้อ เราคิดว่าเราต้องเป็นคนซื้อให้ได้นะครับ เอาละวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปนะครับ ดูค่อยๆติดตามเราค่อยๆดูกันไปนะครับ โปรตีนจากพืชนะครับ ผมจะเขียนง่ายๆเลยครับ โปรตีนจากพืชนะครับ เราคิดว่าเราคือลูกค้านะครับ โปรตีนจากพืชกิฟฟารีนนะครับ ผมก็ต้องใส่เตี่ยวต่อเนื่องกันเลยครับ โปรตีนจากพืชกิฟฟารีนนะครับ แล้วผมก็เขียนว่าโปรตีน อีกนะครับ โปรตีนวีแกนนะครับ วีแกน นะครับ แล้วก็โปรตีนออกกำลังกาย โปรตีน ออกกำลัง กาย แล้วก็จริงๆแล้วช่องนี้เราสามารถใช้ได้255ตัวอักษรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำให้ทุกท่านดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์และพัฒนาในการตั้งชื่อได้นะครับ เอาละผมก็จะใช้เพราะว่าผม ใช้สินค้าแบรนด์กิฟฟารีนนะครับ ผมก็จะใช้คำว่ากิฟฟารีนภาษาอังกฤษอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็ใช้ภาษาอังกฤษ นะครับภาษาอังกฤษโปรตีนออกกำลังกายกิฟฟรีนผมขออนุญาตนะครับพิมพ์ภาษา คำว่ากิฟฟรีนภาษาไทยตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่เพื่อ คำค้นหาตรงนี้นะครับ เพื่อคำค้นหาตรงนี้ จะเป็นคำค้นหาอีกหนึ่งคำค้นหาที่ลูกค้าต้องการ นะครับโปรตีนวีแกนเอาละวันนี้นะครับคือวันนี้ลูกค้า search ตรงไหนก็เจอผมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาดูนะครับ มาเลือกหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ขอเสนอแนะนี่เขาก็เสนอแนะมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นผมนะครับเลือกหมวดหมู่คำว่าที่มีคำว่าโปรตีน มันตรงดีครับผมก็คลิกเข้าไปตรงหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะได้มาแล้วคือชื่อและก็หมวดหมู่ ขั้นตอนต่อไปคือเราอาจจะทำวิดีโอหรือวิดีโอถ้าเป็นวิดีโอเราก็คือ Media นะครับเข้าไปที่ Media แต่วันนี้ผมจะขอให้ทุกท่านลงสินค้าไปก่อนหรือเรา เตรียมคลิปวิดีโอจาก YouTube เอาลิงก์ YouTube มาวางตรงนี้เลยก็ได้แต่ถ้าเป็นวิดีโอมีเดียห้ามเกิน1นาทีหรือ60วินาทีนะครับตรงนี้ ห้ามเกินนะครับและ ตรงนี้ผมไม่ได้เตรียมเข้ามานะครับแต่ทุกท่านสามารถเตรียมหรือเพิ่มเติมที่หลังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็คำว่า show more นะครับ show more ตรงนี้นะครับ show more ตรงนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปที่เราจำเป็นจะต้องใช้ พื้นหลังสีขาวด้วยนะเพราะว่าหรือพื้นหลังที่ดูสวยนะครับที่เราดูสวยแล้วก็เพราะว่าพื้นหลังตรงนี้ ทาง Lazada อาจจะเอาไปโฆษณาที่เว็บอื่นนะครับแล้วก็เว็บอื่นที่จะชอบพื้นหลังสีขาวก็ได้นะครับถ้าเป็นพื้นหลังสีสีเนี่ยบางทีไปอยู่ที่เว็บอื่นแล้วผลิตภัณฑ์เรา ดูไม่สวยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้ตรงนี้ก่อนนะครับผมก็เอามา1รูปนะครับ1รูปที่ผม โหลดมานะครับเป็น1รูปแค่นี้เองรูปเดียวตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนต่อไปนะครับ พอเราเลื่อนต่อไปเสร็จแล้วเราก็มาคลิกคำว่ายี่ห้อยี่ห้อตรงนี้ผมใช้คำว่ากิฟฟรีนครับ GIFF เนาะโอ้ยไม่ใช่ นะครับ GIFF เอาละตรงนี้เนาะ ก็คำว่ากิฟฟรีนเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูส่วนหน้านี้นะครับ หรือเราจะเลือกมาตรงนี้ก็ได้นะครับรูปแบบของสินค้าเรานะครับเป็นอะไรครับเป็นแคปซูลเป็นเม็ดของเราคือผงนะครับคือผงแล้วก็ส่วนผสมของสินค้าเรานะครับมีอะไรบ้างส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างของเราก็จะมีพวกแคลเซียมอยู่แล้วของเราก็จะมีพวกแคลเซียม นะครับแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับเราก็เลื่อนมาดูได้ครับ หรือไม่งั้นเราลองพิมพ์ search หาก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆเราก็สามารถที่ใส่คำว่าแคลเซียมเสร็จแล้วเรามาพิมพ์คำว่าถั่วเหลืองก็ได้ครับ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ คลิกคำว่าแคลเซียมขึ้นมาก่อนมันจะไม่สามารถพิมพ์ได้ครับวันนี้นะครับผมก็ลองทำวิธีให้ทุกท่านดูทุกๆวิธีนะครับถั่วเหลืองนะครับว่าสามารถพิมพ์ได้ไหม สดแล้วกด enter เห็นไหมครับได้ครับได้พอถั่วเหลืองเสร็จแล้วนะครับเรามีวิตามินดีด้วยเรามีวิตามินดีด้วยนะครับเรามีวิตามินดีแล้วก็คำว่าโปรตีนนะครับวิตามินดีเอาละเราไปหาคำว่าโปรตีนอีกสักคำนึงนะโปรตีนนะฮะเจอแล้วใส่โดยประมาณนี้ได้นะครับใส่โดยประมาณนี้ได้พอเสร็จแล้วนะครับเราก็กดคำว่า show more show more หมายว่าเพิ่มเติมหรือโชว์ขึ้นอีกนะครับ show more เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับ input ตรงนี้ก็คือเลขที่อย.นะครับเลขที่อย.นะครับหรือ รุ่นนะครับรุ่นตรงนี้ก็คือเป็น รุ่นตรงนี้นะครับ เราก็ใส่คำว่าโปรตีนก็ได้ครับ โปรตีนนะครับจริงๆแล้วรุ่นพวกนี้มันก็จะเป็น อะไรนะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นพวกนี้ก็คือแต่ว่าเราก็สามารถใส่ได้นะครับโปรตีนจากพืชนะครับโปรตีนจากพืชง่ายๆเลย โปรตีนจากพืชนะครับเอาละ แล้วก็ เลขที่อย.นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็น ของกิฟฟรีนนะครับเราก็สามารถไปกดบวกตรงนี้ได้เลยนะครับกดบวกนะครับผมจะสอนค่อยๆสอนนะครับเราสามารถกดบวกไปหาเลขที่อย.ได้เลยนะครับ กดบวกนะครับแล้วเราก็มากดเว็บกิฟฟรีนครับเว็บกิฟฟรีนตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมแขวนมาแล้วมันก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากด เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็ต้องเข้ามาที่เว็บกิฟฟรีนครับ นี่ครับมากดตรงนี้ครับกดปึ้งเข้ามาแล้วเลขที่อย.นะเลขที่อย.ตรงนี้ บางทีนะครับโปรตีนเลือกหาเยอะไปนะครับมีทั้งหมด25หน้าเราจะต้องทำอย่างไรครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักรหัสสินค้าและพอเรารู้จักรหัสสินค้ารู้จักตรงไหนครับจากแคตตาล็อกครับเพราะฉะนั้นผมกดคำว่า Ctrl แล้วก็ตัว F ครับ Ctrl F มันก็จะมีช่องนี้ครับดูเมาส์ผมนะครับทุกท่านครับ ดูเมาส์ผมมานะครับ Ctrl F แล้วผมก็รู้จักผมเอารหัสมาจากแคตตาล็อกครับ82052นี่ครับ Vegan Multi Paste Protein นะครับเราก็สามารถที่ Copy ไปได้เลยนะครับ Copy ไปได้เลยนะครับ Copy ไปได้เลยคัดลอกนะครับคัดลอกเสร็จแล้วเรากลับไปที่ไหนครับเรากลับไปตรง ที่เราลงสินค้าไว้เมื่อสักครู่นะครับเขาถามว่าเลขที่อย.ใช่ไหมครับเราก็เอามาคลิกกดวางเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับง่ายๆวิธีการไปหาอย.นะครับวิธีการไปหาอย.นะครับแล้วเราก็มาเลือกนะครับมาเลือกตรงนี้ สีของเราออกเป็นสีเทาๆนะครับสีเทาๆสีเทาๆเราก็กดคำว่าสีเทาเข้าไปนะครับสีของผลิตภัณฑ์เรานะครับ ไม่ใช่สีกล่องหรือสีกระปุกนะครับ สีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแพ็คเดียวนะครับ เพราะเราเป็น ขายเป็นกล่องนะครับ เราขายเป็นกล่องเป็นแพ็คเดียวนะครับ โอเค ตรงนี้ข้อมูลเฉพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผ่านละผ่านขนาดกลางไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลือกของสินค้าหมายความว่าอะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือราคาตรงนี้นะครับ บริษัทบอกให้ขายราคา อันนี้ผมนะครับก็คือราคา 1,169 บาท คือรวมกระบอกด้วยครับ 1,669 บาท แต่วันนี้ผมนะครับ มีโปรโมชั่นคือแถมให้ลูกค้านะครับ แถมให้ลูกค้านะครับ โอเคผมนะครับเริ่มนะครับ 1,669 บาทนะครับ เริ่ม แล้วก็ ผมก็ไล่ตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็กดคำว่าโอเค แล้วก็กดคำว่า confirm ตรงนี้นะครับ ผมก็ขายคือ 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จำนวนตรงนี้ก็คือจำนวน ราคาของจำนวนคือสต็อกของสินค้านะครับ ผมก็จะใส่ไป 199 ชิ้นนะครับ SKU คือรหัสของสินค้านะครับ คือรหัสของสินค้านะครับ 82052 นะครับ 82052 คือรหัสของโปรตีนนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ Logitech กับ Royal Kit นะครับ ผมจะใช้ตรงคำว่า Royal Kit นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาตรง Royal Kit เสร็จแล้วเรามากดเครื่องหมายบวก พอกดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วนะครับ มากากบาทตรง Royal Kit นี้ทิ้งไป นะครับ ตรงนี้เขากล่าวคำต้อนรับเรากากบาททิ้งไป เพราะตรงนี้เราต้องใช้อะไรครับ เราต้องใช้ข้อมูลหรือรายละเอียดของสินค้ามาแล้ว แล้วก็รูปหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งรูปข้อมูลอย่างน้อย10 40 ตัวอักษรขึ้นไป นะครับ ใช้รูป1ต่อ1ก็ได้นะครับ เราต้องใช้ 40 ตัวอักษรขึ้นไป เพราะฉะนั้นผมนะครับมาคลิก นะครับ ตรงตัวอักษรเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาคลิกคำว่า text ตรงนี้นะครับ ผมก็เอาออกไปนะครับ ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาโดยประมาณ ผมที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมโดยประมาณสัก 800 นะครับ เรามาแก้ตัวเลขตรงนี้ได้ 800 ครับ มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ เทคตรงนี้ก็จะเปิดให้เรากว้างขึ้นนะครับ ผมก็ไปก๊อปข้อมูลมาครับซึ่งข้อมูลผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ผมก็ Copy ไปนะครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากไหนครับ ผมเอาข้อมูลมาจาก เว็บของบริษัทเลยครับ ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บของบริษัทนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บของบริษัท เนาะโอเค นะครับ ตรงนี้ผมก็กดคำว่าวางนะครับ แล้วผมก็ลากนะครับ แล้วผมก็ลากแล้วผมก็ค่อยๆเลื่อนมานะครับ ลากเข้ามา นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอามาตัวหนังสือสักประมาณสัก 30 นะครับ 30 โอเค ได้ไหมอ้าวยังไม่ได้ปุ๊บ 30ผมก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ เป็นให้ข้อมูลมันเยอะขึ้น 1,200 ก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับ 1,200 เราก็จะได้ โอเคละเราก็จะได้ ถ้าเกิดยังไม่โอเคนะครับ เราก็สามารถขยับไปได้ครับ ขยับไปจนกว่าข้อมูลที่เราเตรียมมาจะได้พอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาเพิ่มรูปอย่างน้อย 1 รูปสูงสุดคือ 8 รูปนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่ เราจะมาพิมพ์เพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะครับ หรือเราจะพิมพ์เพิ่มเติมในความเข้าใจของเราแต่ห้ามมีเคมเยอะนะครับ ห้ามมีคำ claim over เยอะ เสร็จแล้วผมก็จะมากดคำว่ารูป 1 รูปเขาก็จะมีขึ้นหน้าฟอนต์ขึ้นมาใหม่อีก1นะครับ อีก1รูปแต่เพราะฉะนั้นรูปตรงนี้เราต้องขยายเท่าไหร่เขา request มาที่ โมดูลตรงนี้350 แต่ผมบอกว่าตรงนี้ประมาณ 750 นะครับ 750 มันจะพอดีกับมือถือพอดีนะครับ มันจะพอดีกับมือถือพอดี ผมก็คลิกนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปนะครับ อัปโหลดรูป 1 รูป ผมก็ใช้รูป1รูป นะครับ1รูปรูปที่1นะครับ ผมก็ อัปโหลดเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังอัปโหลดรูปเข้ามา พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ลากรูปนะครับ750 มันจะพอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้รูปของเราจะขึ้นมา ถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจนะครับ ยังไม่พอใจอีกปุ๊บ ผมก็จะมากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพิ่มอีก1รูปครับ ผมเพิ่มอีก1รูปทำเหมือนเช่นเดียวกันครับ750ครับ750นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะมาเพิ่มอีก1รูปนะครับ โปรตีน ให้เขาเห็นเนื้อของโปรตีนนะครับ ปึ๊บมาแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงรูปเราให้เข้ากับพอดีกับกรอบนะครับ เวลาจะไปอยู่ในมือถือจะดูสวยมากนะครับ เพราะว่าเราดึงมุมของรูปนะครับ มุมของรูป เวลาเราไปอยู่ ที่มือถือจะสวยมากเลยครับ จะพอดีกับหน้าจอมือถือเลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้ ตรง Royal Kit นะครับ ผมก็กดคำว่าบันทึก กดคำว่าบันทึกก็เขาก็จะบันทึกข้อมูลตรงนี้ ลงไปเลย นะครับ ลงไปที่ Royal Kit เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นมือถือดูสวยงามมากนะครับ ตรงนี้เราก็กดคำว่า show more กดคำว่า show more รายละเอียดสินค้าภาษาอังกฤษแบบเต็มไม่บังคับ สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเอา ตรงไหนมาใส่นะครับเดี๋ยวผมมาใส่ตรงแบบภาษาไทยนะครับภาษาไทยก่อนนะครับผมก็ มากดตรงนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องคือรายละเอียดนะครับเพราะว่าผมก๊อปค้างไว้แล้วผมก็กด Ctrl V นะครับเรียบร้อยแล้วภาษาไทยที่ผมก๊อปวางไว้ ที่ผมก๊อปค้างไว้เมื่อสักครู่ที่ผมไปใส่ตรงโรยัลคิดนะครับตรงนี้ภาษาอังกฤษไม่บังคับแต่ผมบอกว่า น่าจะต้องใส่นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจเราก็สามารถที่จะไปก๊อปได้นะครับเข้าไปดูตรงไหนครับเข้ากลับไปที่เว็บคลิปฟรีเมื่อกี้เรายังไม่ได้ออกใช่ไหมครับเรามาตรงนี้นะครับตรงเป็นเมนูของคลิปฟรีเราจะมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษเรากดคำว่าภาษาอังกฤษเลยครับ กดคำว่าภาษาอังกฤษไปปั๊บเราก็เข้าไปตรงผลิตภัณฑ์นะครับ เราเข้าไปตรงผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้เห็นไหมครับจะมีภาษาต่างๆนะครับหรือสินค้าของเรานะครับสินค้าเข้าไปตรงที่สินค้านะครับเข้าไปตรงสินค้าเสร็จแล้ว รหัสสินค้านะครับเมื่อกี้เราบอก82052 82052ค้นหาดูครับ80252กำลังค้นหาอยู่นะครับตอนนี้กำลังค้นหาอยู่นะครับ มาแล้วน่าจะมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับโปรตีนเรารายละเอียดนะครับรายละเอียดไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วผมก็คือจะมาจากเว็บบริษัทนี้ครับเห็นไหมครับ อ้าวทำไมอันนี้ไม่เปลี่ยนให้ผมนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องเปลี่ยนให้ผมนะครับ ภาษานะครับจะต้องเปลี่ยน ปกติแล้วมันก็คือเปลี่ยนให้ผมเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปปุ๊บสลับภาษานะครับ แล้วก็สลับใหม่ ดูซิเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม นะครับนี่ครับมาแล้วครับภาษาอังกฤษ นะครับมาแล้วเราก็สามารถที่ก๊อปเลยครับ ก๊อปปี้อยู่ทั้งหมดเลย ก๊อปปี้ไปทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมครับสุดยอดไหมครับเราราคาเราไม่เอาใส่ไปครับนี่ครับแค่ตรงนี้ครับ คัดลอก เห็นไหมครับ บริษัทเราทำมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะเอามาวางไหมนี่ครับภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษที่เรามีครับนี่ครับเพราะว่าบางทีเราจะไปเจอคนต่างชาตินะครับอันนี้นะครับ เราลองทำดูนะครับเราลองทำดูนะครับภาษาอังกฤษจำเป็นต้องใส่ไหมผมคิดว่าจำเป็นสินค้า ภายในกล่องนะครับผมก็จะเขียนนะครับสินค้าภายในกล่องกี่ซองครับ เราก็ใส่ตามจำนวนซองเลยทั้งหมดมี1กล่องมี30ซองนะครับผมก็จะเขียน30นะครับ ซอง เอาละ อันนี้ผมก็จะเลื่อนมานะครับสินค้าเรามีรับประกันไหมการจัดส่งและการรับประกันนะครับผมก็จะมาเลือกนะครับ show more กด show more เลือกมีการรับประกันไหมมีครับมีการรับประกันนะครับมีรับประกันนะครับเลือกระยะเวลารับประกันนะครับคือเรารับประกันที่ 1 สัปดาห์ก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาก่อน1สัปดาห์ นะครับ1สัปดาห์นะครับรับประกันเงื่อนไขการรับประกันการแพ้นะครับ หรือกระบวนการผลิตก็ได้นะครับกระบวนการจัดส่งกระบวนการผลิตนะการแพ้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สินค้านะครับ แล้วแต่สินค้าของเรานะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักของ สินค้านะครับ 0.6 นะครับ 0.6 หมายความว่าประมาณสัก6ขีด นะครับแล้วก็ขนาดกล่องของเรานะครับขนาดกล่องของเรานะครับผมขนาดกล่องผมก็คือกล่องขนส่งข้างนอกนะครับไม่ได้กล่องผลิตภัณฑ์นะครับกล่องของขนส่งที่เราจะต้องใช้แพ็ค0บวก4กล่องพวกนี้นะครับเราสามารถไปดูได้ตามร้านที่เราซื้อนะครับผมก็จะใช้ไซส์ B นะครับ17นะครับ17นะครับ25แล้วก็9นะครับ17 25 9สินค้าเรานะครับมีอันตรายไหมของเราไม่มีนะครับแค่นี้ครับสินค้าเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยอดเยี่ยมแล้วเห็นปะถ้าเกิดว่าจะยอดเยี่ยมแบบสุดยอดก็คือเราขาดแค่ตรงนี้ไปนิดเดียวนะครับเราขาดแค่ตรงลิงก์วิดีโอนี้ไปนิดเดียวนะครับอ้าว จริงๆถ้าผมเอาลิงก์วิดีโอมาลงปั๊บนี่ครับ มันก็จะคือว่าขึ้นคำว่าสุดยอดเลยนะครับหรือวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมกดส่งไปเลยนะครับกดส่งไปเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้ครับสินค้าเราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเพิ่มสินค้า ใหม่ผมไปจัดการเรื่องของสินค้าก่อนนะครับผมไปดูนะครับจัดการเรื่องของสินค้าซึ่งนะครับเราลงมาแล้วเรารอตรวจสอบ1นะครับเรารอตรวจสอบ1ถ้าเป็นอาหารเสริมต้องรอตรวจสอบ 3-5 วันทำการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคที่เราไม่ต้องรอตรวจสอบเลยครับผมไปดูครับที่รอตรวจสอบ1ตรวจสอบนะครับเห็นไหมครับผลิตภัณฑ์ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเขารอตรวจสอบอยู่นะครับผมก็เข้ามากดนะครับอันนี้เป็นทริคดีๆอีกหนึ่งทริคนะครับถ้าใครดูจบคลิปก็จะได้ทริคดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเรากดเข้ามาคำว่าแก้ไขนะครับกดคำว่าแก้ไขเสร็จแล้วเรามาเลื่อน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 ดูแล้วลองกดส่งอีกหนึ่งครั้งดูนะครับว่าเขาจะเรียบร้อยหรือยังยังจะรอตรวจสอบอยู่อีกไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเข้ามาดูเรื่องการจัดการสินค้าการตรวจสอบศูนย์แล้วสินค้าเราไปโชว์ที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วครับสุดยอดไหมครับถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้สุดยอดคลิปนี้โอเคเราฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆของเรานะครับเพื่อ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับชายอัครรัตน์ หัตถบูรณ์ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่ยังติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ